สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ ติ๊กพาพี่ๆเพื่อนๆมาเดิน สำรวจป่า <laughs> ป่าฟินแลนด์นะคะ หลังจากที่หิมะละลายเนาะ มาดูกันค่ะว่า ป่าเขา ดอกมงดอกไม้ใกล้ออกหรือยัง นี่ค่ะ ยังมียังมีหิมะอยู่ค่ะ แต่ก็ไม่เยอะแล้วเนาะ ส่วนมากจะละลายเยอะแล้วค่ะ วันนี้ก็มา กับคุณสาแล้วก็น้องไข่มุกนะคะ เดินนำหน้าไปก่อนละ แดดดีมากๆเลยค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะนี่ แดดดี ไม่มีลมด้วยค่ะวันนี้ ค่ะ เราไปเดินออกกำลังกายไปเดินสำรวจป่ากันเนาะ <coughs> ไปดูซิว่าจะมีอะไรน่าสนใจมั่งไหม <laughs> ตามมากันเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ <laughs> อันดับแรกเลยนะคะ เข้าป่ามาก็นี่เลยค่ะ
Äiti, sun pitää tuoda tuon herkon
ต้องปีน เขาค่ะ นี่ ปีนก้อนหินนะคะ
Mun pitää opetella.
นี่ค่ะ นี่คือต้น บลูเบอรี่นะคะ ไม่รู้ว่าบลูเบอรี่ปีนี้จะดกไหมนะคะ ลุ้นๆค่ะ น่าจะดกอยู่ค่ะ เพราะว่าหิมะเยอะมากเหลือเกินนะคะ ปีนี้ ไปค่ะ ปีนเขากัน สองพ่อลูกไปนู่นละ แบบทดสอบอันดับแรก <laughs> ลื่นค่ะ เพราะว่ามันยังเปียกอยู่เนาะ โอ้ย นี่ค่ะ นู่นค่ะ ติ๊กกับแฟนติ๊กชอบมาเดินแบบนี้แหละค่ะ ถ้าว่ามีเวลานะคะ
Äiti,
เนาะ
täällä on niin paljon mutasta varo.
ดูค่ะ ทางเดินยากมากเลยค่ะ ไป
Tonne. Mulla ei näin korkea, älä mene sinne reunaan.
ทางเดินยังเดินยากอยู่นะคะ ดินมันยังเปียกอยู่ค่ะ ลื่นค่ะ ต้องคอยระวัง นี่ อันป้ายเหลืองๆนี่ก็จะเป็น อะไรนะคะ เป็นอ่า สัญสัญลักษณ์เนาะ ให้เราเดินตามไปค่ะ สวยค่ะ โอ้ยสวยจริงๆเลยค่ะ อากาศก็ดีนะคะวันนี้
Jos mua pelottaa, niin sitten mä voin mennä tuosta tuohon.
ใครบางคนจะข้าม ค่ะ เดี๋ยว
Voit sä hyppää siitä?
พ่อบอกให้กระโดด อ้าวกระโดดแล้ว
Ja mä vaan Mä vaan
ไป เอากระโดดกลับมาอีกรอบนึง <laughs> สนุกเขาเลยค่ะ <laughs> ไป ดูค่ะ
Älä vähän.
เป็นหน้าผานะคะ ตรงนี้ นู่นข้างล่างนู่นค่ะ ดูค่ะ สูงมากเลยนะคะ ดูค่ะ สูงมากๆเลยค่ะ ที่ปีนกันมาเมื่อกี้เลยค่ะ ข้างล่างก็คือทางที่ติ๊กกับแฟนติ๊กเดินมานะคะ ไปไป ลูกกับแม่ไป แม่ไป ขึ้นเนินอีกแล้วค่ะ โอ้ยบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แดดออก สุดยอดเลยค่ะ วันนี้คุณสาบอกเราจะเดินกันประมาณเจ็ดกิโลนะคะ วันนี้ อาจจะมี อี พี หนึ่ง อี พี สอง นะคะ เพราะว่าติ๊กก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะ ไปค่ะ โอ้ยขึ้นเนินมาก็หอบแล้วค่ะ โอ้ยสวยมากๆเลยค่ะ โน่นค่ะ ข้างบนจะมีกองหินเนาะ ขึ้นมาเกือบ เกือบ เกือบจะ สูงสุดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ใครบางคนก็ยังขยันเดินอยู่นะคะ ยังเดินไหวอยู่ค่ะ นางโชค โอ้ยแดดดีค่ะคักติ๊กและสะโอนแดดค่ะ
Maailman korkein paikka.
สวยมากๆเลยค่ะ
Ollaan vihdoinkin perillä.
ตรงนี้ติ๊กกับแฟนติ๊กยังไม่เคยมานะคะ นี่ครั้งแรกเลยค่ะที่มา
Tuo.
สองพ่อลูกเดินไปแล้ว สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์กันนะคะทุกคน ติ๊กอยู่ทางนี้ติ๊กก็ ไม่ได้อะไรหรอกค่ะ <laughs> ดีหน่อยที่ได้วันนี้เป็นวันหยุดเนาะ คิดถึงคนที่เมืองไทยก็ได้แต่โทรหานี่เลยค่ะ โทรไปสวัสดีปีใหม่เขาเนาะ นี่ค่ะ กองหินเขาเอาหินมากองไว้เนาะ จุดสูงสุด นี่ค่ะ โอ้ย ดูค่ะ วิวเขา โอ้ย สวยงามมากๆเลยค่ะ นะคะเราก็จะลงแล้วก็จะเดินไปอีก ติ๊กก็นึกว่าไม่มีคนนะคะ มีคนนั่งดื่มกาแฟ เอาบรรยากาศอยู่แต่ไม่ได้ถ่ายเขาหรอกค่ะ เราก็นึกว่ามีแต่ครอบครัวเราเนาะเราก็คุยกันเสียงอย่างดังเลยค่ะ รบกวนเขา <laughs> อะ มีคนเดินมาอีกแล้วค่ะ มีมีมีหลายคนอยู่นั่นนี่ ติ๊กก็นึกว่าไม่มีใครค่ะ นึกว่าจะมีแต่ครอบครัวติ๊ก นี่นะ ได้ยินไหมคะ เสียงเขาอยู่ข้างหลังค่ะ โอ้ย สะออน สะออนบรรยากาศ ตรงนี้จะเดินยากนิดนึงค่ะ ทางแคบนะคะ แล้วก็ยังมีหิมะอยู่ค่ะ พอลูกพากันปีนไปนู่นแล้ว เอาเอา <laughs> ลงเขาแล้วค่ะ เดินยากหน่อยนะคะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าต้องระวังค่ะ นี่ มีสะพานเล็กๆค่ะ ใครบางคนตื่นเต้นค่ะ โอ้ย
Ollut vettä. Mä ennen on tuolla ollut vettä nyt.
ยังมีหิมะอยู่นะคะนี่ ยังไม่ละลายหมด มีประปราย โอ้ย สวยจริงๆเลยค่ะ สะออน ไข่มุกรอแม่ด้วยลูก เหียเนาะ พ่อลูกเดินไปแล้วค่ะ โอ้ยดูบรรยากาศบ้านเขานะคะ ป่าบ้านเขา ยังไม่มีดอกไม้นะคะ ติ๊กยังไม่เห็นดอกไม้ขึ้นเลย ดอกไม้ป่า ยังไม่เห็นเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ ทางลงเขาค่ะ เขาทำบันไดไว้ให้นะคะ โอ้โห ชันมากค่ะ
Vaara, äiti. Valo tänne vaara.
ดูค่ะ
Ja tuossa
Kenkö?
vielä
ชันมากค่ะ
jäättömää
ฝั่งนี้นะคะ
tuolla.
ตรงนี้เขาทำบันไดไว้ให้ลง
Eli se jää tuolla. Mutta mä luulen.
Me voimme.
เขียนไว้ว่าระวังลื่นนะคะ นู่นค่ะ ถึงนู่นเลยค่ะ
Tuossa varmaan ollut ennen vesi, vesi.
ว้าทางลงชันขนาดค่ะ ดูค่ะ
Mennään tota, ei me
<laughs> ทำยังไงถึงจะกล้าลงคะนะ
mennään tuolta noin.
พอลูกยังหาทางลงไม่เจอค่ะ ต้นไม้ล้มค่ะ <laughs> ธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะ ดูค่ะ ล้มแล้วรากเขาก็ขึ้นมาด้วยเนาะ ดูค่ะ ลงมาแล้วก็ขึ้นไปอีกค่ะ ดู ไข่มุกเขาเดินทำท่าตลกนะคะ เขาบอกว่าเหนื่อยแล้ว หมดแรงแล้ว นะคะ ขึ้นไปอีกรอบ เดินขึ้นเดินขึ้นนี่แหละ ขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้แหละค่ะ
On mennyt
ไปแล้วค่ะ พ่อลูกเขา เอาพ่อก็ห่วงถ่ายรูป ไปค่ะ ขึ้นบันไดอีกรอบค่ะ โอ้ ให้ใครบางคนนั่งพักเหนื่อยค่ะ กินขนม
Alkaa mitä joutuu. Minä olen tämä se just tässä näin.
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก เดินมาเจอตรงก้อนน้ำแข็ง ย้อยสวยงามมากเลยค่ะ ยังละลายไม่หมดนะคะ นี่ค่ะ กำลังละลายน้ำหยดเต๊ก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  <laughs> สวยงามมากๆเลยค่ะ ธรรมชาติเนาะ ถ้ามาตอนที่หิมะเยอะๆคงจะสวยน่าดูเลยค่ะ คงจะแบบเยอะมากอะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วตอนนี้เขาละลายเริ่มจะหมดแล้วเนาะ อันนี้เหลือแผงสุดท้ายก่อนสุดท้ายค่ะนี่ กำลังจะละลาย สวยมากๆเลยค่ะ เจอรังมดค่ะ รังบักเยอะเลย โอ้ยมดเยอะแยะเลยค่ะปะโถ ก็มาลิดาลาตุลเลเซอไนกะป้าละยนโมร
<laughs>
เห็นไหมคะ
On varovainen, se astuu se päällä.
โย มดทั้งนั้นเลยค่ะ ดูค่ะ โอ้ยดู บาดคือหลายแท้
Niin, siellä on aika paljon.
ย่อออนในกระเป๋าเราเห็นดูค่ะ เห็นไหมคะดำดำ อยู่ข้างในนู่นน่ะ เต็มเลย
Hirveän paljon.
ไป เราไม่รบกวนเขาเนาะ พ่อลูกเบรกกันหามกันแล้วค่ะ <laughs> ขี่หลังพอละ ไม่ไหวละ เดินมาได้ประมาณ เกือบครึ่งทาง ครึ่งทางแล้วเนาะ อืม คุณสาบอกว่าครึ่งทางแล้วค่ะ ไปค่ะ โอ้ยสวยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีกระท่อมกลางป่าอยู่เนาะ ดูค่ะ ข้างหลังก็มีคนเดินอยู่ค่ะ พาหมามาเดินออกกำลังกาย นี่ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีที่ ให้มานั่ง พักกันนะคะนี่ ย่าง ไส้กรองไส้กรอกกันค่ะ นี่ มีฟืนไว้ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วแต่เลย ใครจะนั่งตรงไหนย่างตรงไหนก็ เลือกได้ตามใจชอบค่ะ เนี่ย พ่อลูกก็อยู่นู่น นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีที่ย่างเห็นไหมคะ คนสวย ผู้สาวงามงาม นี่ค่ะ น้ำไหลแรงมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ สีน้ำเหลืองเอิงเอิงเลย เหลืองอร่ามเลยค่ะ สีน้ำเขานะคะ ดูค่ะ ไปค่ะ